สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับขอครับมารีวิวนะครับจำหน่ายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดสามตันนะครับเป็นแบรนด์ KUBOTA นะครับรุ่นนะครับ เค เอ็น นะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับขีดสามนะครับซีรีส์ X นะครับรายการนี้เป็นรถถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับมีระบบ line piping นะครับหรือลายอเนกประสงค์ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับทั้ง one way และ two way นะครับ one way ก็หมายถึงนะครับคือหัวคีบไม้ หัวแยกคอนกรีตนะครับส่วน two way ก็จะเป็นหัวเจาะดินนะครับเพราะมันต้องหมุนซ้ายหมุนขวาสลับไปสลับมานะครับเครื่องตัดหญ้านะครับคือระบบลายนะครับควบคุมทุกประเภทนะครับแล้วก็สินค้านะครับรายการนี้นะครับคือจอนะครับหรือชั่วโมงใช้งานผ่านมาเพียงแค่ ห้าพัน นะครับกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาวันนี้ผมจะมาเสนอนะครับแบบย่อมย่อมยอมนะครับผมเสนอเพียงแค่ ห้าแสนนะครับเก้าหมื่น บาทนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทสมัยก่อนผมเปิดหกสิบห้า หกสิบหกเลยก็ว่าได้รายการนี้นะครับห้าสิบเก้านะครับผมเชื่อมั่นว่าอยู่ไม่นานอีกเช่นกันนะครับอ่านะครับขอเจาะลึกนิดนึงครับสเปคทุกอย่างนะครับคือเป็นเครื่องยนต์นะครับ ดี หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสามสูบนะครับหัวฉีดระบบไอเล็กระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการโดยระบบน้ำมันนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับมีระบบ auto คันเร่งไฟฟ้าครบๆนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าระบบแอร์ระบบตู้เก๋งอะไรทุกอย่างนะครับคือใช้งานได้ตามปกตินะครับรายการนี้นะครับเป็นหนึ่งรายการนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำงานเร็วไวคล่องตัวนะครับอะไรหาซื้อง่ายนะครับศูนย์เสริญมีเบิกหมดนะครับแล้วก็หรือจำหน่ายผมก็จำหน่ายอยู่นะครับเรื่องอะไรนะครับสามารถติดต่อที่เราได้นะครับขาดเหลืออะไรนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ก็ติดต่อได้นะครับ สินค้านะครับคือรายการนี้นะครับคือเงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมัดจำกับเรานะครับ ห้าหมื่น บาทส่วนที่เหลือเนี่ยคือผมไปเก็บหน้างานเลยครับหรือเก็บหน้าบ้านลูกค้าพร้อมกับมีเทรนเนอร์นะครับคอยทำเอกสารด้วยแล้วก็เป็นคนสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นข้อควรระวังต่างๆนะครับพร้อมมีคู่มือให้อีกเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ครับเป็นของแถมนะครับชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงนะครับที่ควรจะต้องมีนะครับผมลงไว้ให้หน้าจอแล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องของการบริการจัดส่งนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับผมบริการส่งให้ฟรีหมดตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งรายการนะครับที่เอกสารนะครับถือว่าครบถ้วนนะครับรายการนี้มีเล่มทะเบียนนะครับครบๆนะครับคือท่านได้ไปนะครับสบายนะครับคือสามารถซื้อสดแล้วก็เอาไปจัดไฟแนนซ์ด้วยตัวเองสบายเลยนะครับรายการนี้นะครับก็เป็นหนึ่งรายการนะครับที่ผมฝากเอาไว้นะครับเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น ผมคงนับวันเวลาได้เลยว่าไม่เกินสามวันต้องมีการติดจองแน่นอนเพราะว่าไปย้อนดูในอดีตได้ผมขายหกสิบกว่านะครับแต่รายการนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ครบๆแบบนี้นะครับอย่าให้มันพลาดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไฮเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ